รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกบูทุกคนนะครับเนาะนี่กับ หมูจุ่มนะครับนะนะครับ บางคนก็ซื้อเลขบ่ถือบางคนก็อิหยังบ่ถือนะครับเนาะกับ จัดจักหน่อยนี่ จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะถุงใหญ่ๆเป่งๆเลยนะครับ สุดยอด น้ำจิ้มเทซื้อเอานะครับสองขวด นะครับนี่เขาแถมมานะครับ ซื้อมาเป็นแบบกิโลเขานะครับเนาะ ผักซื้อเองนะครับยังซื้อเองเบิดนะครับ เอา เอาเธอเอาถ้วยมาใส่ อันนั้นน่ะหม้อนะ เดี๋ยวให้ สีภรรยาจัดเทใส่ถ้วยให้นะครับนะ เออเทใส่เลย รสดีนะครับเป็นแถมมานะครับนะ สาดลงไป อืม อืม จัดเลยจัดเลยจัดหนักจัดเต็มห้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดงานเองหน่อยไปเฮ็ดงานเนี่ยนะครับยังไม่ได้เวลา เฮ็ดงานนิดหน่อย อดน้อยกินข้าวกินน้ำกันนะ จัดเตรียมจัดแจงนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับที่ เบิ้งเราบ่สะดวกปานใดนะครับนะ แต่น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มติดเหลืออยู่ อ่ะพี่น้องนะน้ำจิ้มเหนียวตุยตุยวะ
เอาดูสิ
เอา มันบูดเป็นหรือมั้ง มันอย่างมันบูดวะ เอาไว้ก่อนมันบ่เหนียว กินได้สองสามมือนี่แหละ สามมือกินสี่มือกินนะครับไม่ค่อยออกอากาศเท่าใดนะครับ นี่ ระวังไฟช็อตเลย ใช่ ว่าล่างกระทะของมัน ลองมากันจะปากหลักตัว มานะครับ น้ำแหลก ชิมน้ำซุปก่อนหวานได้บ่นะครับเดี๋ยวจะได้ปรุงน้ำซุปกันแม่นะครับ มาโหลด อืม อืม มันคืออะไรวะ แป้งนัว กับซอสฝาเขียว แป้งนัวหน่อยก่อน อืมแป้งนัวลงไป ซอสฝาเขียวเออนั่นละแซงไปซอยกันซอยกันมันได้กินไปไป ไปอาบน้ำแต่งตัวไปหาเหตุการณ์ที่งาน เอา หอมขึ้นมาตัวไปเลย กินลงไปมั้ง ลงไปเลย เทลงไปเบิดรวดอย่าง ผัก ผักบุ้ง ไปผักบุ้งไปก็คักรถ ผมอยู่ปะ เดี๋ยวเอินป่าอย่างป่าดอนลี่สันวะเห็นอยู่ในไลน์เขาแบบ ป่าดอนลี่สัน อยู่โรงอาหารเขาเห็นเขาสั่งกันนะครับมุหูเลี้ยงเขาหรอก เขาบอกว่ากับร้านนายย่างกันนะสันนะ จัดเลยลองจับเบิ้งเลยป่าดอนลี่สัน โอ้ มันบ่ชัดเจนบันไดวะ โอ้สุกแล้วสุกแล้ว เนื้อปลาสุกแล้ว มาโหลดบัดนี้ คำแรกครับ ผักขี้ริ้วก็ผักบุ้งพันกันนะครับ ร้อนๆเลยครับ ปลาดอลลี่วะนะ โอ้ ลืมเอามีดหั่นด้วยล่ะ หมาก็ผัดพริกแกงงานเขาฮิตกันเขาฮิตครับ เอาไปทางล่างเด้อพี่น้องเด้อมันเกะกะ ข่อยนี่ก็ไปฟังพี่ อืม เนื้อเด้งๆเลยวะ อือ เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันจะเละ หัวมันเขากินยังไงเด้กูได้จับยัดใส่ปากเลย เอามีดมีดกับเขียงมาใส่ เอามีดมาแหละ หั่นปากมันชิ้นใหญ่โพด หั่นให้มันพอดีปากพอดีคำ อืม ตอนทำนี่พอดี <laughs> หั่นมันชิ้นใหญ่โพด อืม ครั้งแรกครับ อือห่อน ห่อนเขาจับหูเลย อืม ขี้เหลือด้วยวะ ป่านนี้ครับวะ เดี๋ยวใส่ไปก่อน จากสุกบ่สุกแล้วพี่น้อง อืม อืมคือคือคือ ต้องลวกแป๊บเดียวเลย ไปแล้ว หายไปทางไหนแล้วโอ้นี่ อืม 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 นี่ สุกบ่สุกแล้ว อืม เนี่ยจะออกนิ่มๆนะครับ นอนอยู่สะดุ้งขึ้นนะเดี๋ยวนี้ อืม โทรมาเดี๋ยวไปเอาหนูอีกยังไม่ได้ไปเอาอยู่ครับ อืม เดือดแห้งแท้ ลดลงลดลง อืม มาม่าจะเปื่อยโพด เสียงมาม่าก่อนพี่น้องเอ้ยพูดอะ โอ้โห ค่อยๆกินไปชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับ บรรยากาศง่ายๆนะครับ ในห้องในยังนะครับ เนี่ยหลายๆคนเงินออกก็เป็นทั้งซี่กันนะครับเนาะ กุ้ง กุ้งน้อย หนวดมึก ดาดลงไปปวด ย่อยปุ๊บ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  จับดิให้ตาโอ้หนวดหนวดหมึกนะ โอ้นี่ประมาณนั่นไอ้สามสิบกีบ ฟอกขาวนะครับ ลองกุ้งนะกุ้งตัวน้อยโพดไปสักขีเล็บนะ มันกุ้งฝอย มือมีแต่เหลี่ยงอย่างเดียวได้ครับกุ้ง หมดเปียกแล้ว ลืม ลืมป่าพี่น้อง โอ้ยข่อยลืม กรุบกรับกรุบกรับดีหน่อย เดี๋ยวชุดนี้ออกกันเดี๋ยวลงชุดใหม่ครับ ตักออกเลยแบบว่าเอาให้เบิดอะ บุเรียยังแล้วคือ ลงแบบชุดใหญ่ชุดหนักจัดหนักจัดเต็มไปเลยชุดนี้ น้ำขึ้นไรดีวะ ชุดนี้เอาผักลงไปก่อนด้วย เพิ่มไฟ เพิ่มไฟก่อนไหม ผักลงไป ลงให้เบิดรสผักอะ หยุบเพื่อเอาตัว มันเรียกยัง ครับเห็นเบ้าไก่กินก้อยนะครับตอนแรกไอ้ลุงไปซื้อก้อยอ้าววะ เบ้าไก่มันแย่แบบคักเอ้ทุกมือ แกกินก้อยนะ จัดก้อยเล็กน้อยเลยตอนแรก เห็นเบ้าไก่กินก้อยท่านบอกว่า เฮ้ยแกแซ่บๆตัวนี้ ก้อยคุ้มๆนะ คิดไปคิดมาเออ สีภรรยากินน้ำไม่ได้นะครับเลยแบบ อ่ะ เปลี่ยนใจวะเอาก็เอานี่ดีกว่า หมูจุ่มดีกว่าง่ายๆนะครับ มันกินได้หลายคน คนบ่มักกับเฮาก็มีเนาะ หืมมันจะหมูนี่เลยวะ หมูบ่มีด้วยนี่ ตักหมูน้อยนะครับ ฝ้าวน้ำนั่นแหละเวลามีจำกัดเดี๋ยวก็รีบพาอาบน้ำ ไปเฮ็ดงานทนตัวน้อยนี่ มื้อหลังเคยผัดเผ็ดปลาดอนดีให้กินให้เบิ้งนะครับเนาะ ผัดพริกแกงผัดแบบปลาๆเลยข่อยบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ข่อยก็บ่เคยกินคือกัน เห็นเขาสั่งในโรงอาหารอยู่โรงงานนะครับ โอ้คือสิเด็ดคักว่ะ ลองเบิ่งบ่ปลาดอนลี่ เอากุ้งก่อนนะ เอา มีอย่างก็แบ่งปันกันนะครับเนาะ ให้กินคนเดียวนะครับนะปวดท้องปวดไส้นะครับ มีสุขรวมกันสุข ทุกข์รวมกันสุข บอกว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มคือบ่ปั่นได้ว่ามันนี่ไหม
ใส่ใน
หืม
ใส่ใน
ได้เดี๋ยว
เอาใส่ในกะละมังอะ
ไว้นี่ละไว้สด โอ้เศรษฐกิจกับภาษาใจไปบ่มันคนจีนเนาะ ไทยบ้านเฮามีแต่ สอนสดนี่แหล้ว กลมกล่อม น้ำซุปอร่อยดี โอ้ ลืมไปเรื่อยๆนะครับ มีผ่าเสร็จมือเสร็จเสียแล้วได้ปั้นให้เขา น้ำเย็นๆสักแก้วหน่อย โอ้นี่ไง แก้วนี้มันเย็นนะครับแก้วเก็บความเย็นนะครับ เย็นตึก พอดีไปเลเซอร์หูมานะปู อยู่พูน อยู่เจ็บปากรังสิต ถามว่าเป็นยังไงก็บ่เป็นยังไงแหละครับปกติดีนะครับ ต้องเข้าไปเป็นคอร์สคอร์สนะครับน่าจะหายกิ่งมาลองเบิ่ง หืม โอ้ลืมแน่นเลยพี่น้องเอ้ย หนวดกุ้งไหม หืม นี่มันมีแต่เสียงกี่ก็เลยอยากใส่ทีหลังใส่ไหนก็มันก็สุกดอก อืม นี่แห้ง สาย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  สุกี้หม้อไฟอ่ะ กินสุกี้เรากินอะไรเอ่ย กินสุกี้เราต้องกินหมูดิ อื้อหือ เดี๋ยวเชียงกี้มันจะหดนะครับมันต้องแบบไม่ต้องเฮ็ดงานหลายนะครับ หืมหวนว่ะ นี่เชียงกี้ไข่หลังละไข่หลังบ้านเขาน่ะ ลวกปาก เนื้อแดงงามงามว่ะหมู หมูหมักเขาหมักได้ดีครับเอ้ย อืม อืมหิวน้ำบ่หิวน้ำบ่ อืมเบิ่งถั่วน้ำจิ้มมาแซมจิ้มเหรอ หิวน้ำบ่เป็นแด อืมหอมพริกไทยครับ หมูหมักพริกไทยเนี่ย เสียงกีบไปก่อนเด้อ มันดีปะ หมูหรือป่าดอนลีนี่หรอก หลังเคยได้ยินนี่แหละครับอยู่โรงงานนี่ก็ได้ยินอย่างแปลกๆหลายอย่างนะครับ ได้เขาสั่งแบบในโรงอาหารนะครับ โทรสั่งเนี่ยครับ ปลาดอลเล่ รู้เรื่องของเขาดอก โอ้ใส่ตันนะ ลืมผ้าด้วยเหรอ เหงาบด หนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ สุกี้มันนะครับ ขออนุญาตหั่นใส่ตันก่อน จักหน่อย ว่ามันกินปุ๊บคำใหญ่โพด เฮ็ดมาก็ได้ หีหมูสั่นเขาว่า <laughs> มันบ่หือ ใส่ตันนี่คือหีหมูเด้นวะ แม่นอยู่บ่วะ นี่ขอดขวด ตัวตำท้องตึกๆนะ <laughs> ใส่หน่อยๆแล้วพอกินนะครับ แต่ยังแล้วก็แซ่บ ใส่ขวดนะครับ ตัวเซิงกันเนี่ยตัวเซิงกัน หอนครับเด้อ สะใจ ใส่ลงไปให้หมด มันเหลือ เปิดไฟหน่อย ไฟมันติดก่อน ชื่นใจ ลำผักก่อนบัดนี้ ผักเหลือหลายไป นะ นะ จัดหนักจัดเต็มนะ จงไว้แต่เนื้อก่อน เออ ห้าโมงสามสิบแล้ว เอาบัดนี้ค่อยเตรียมตัวเตรียมนั่นเราได้ป่ะเนี่ย เอาพี่น้องเอ้ยคำนี้คำลาคำสั่งนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับผม